TawanReview สวัสดีครับ มีคำถามมาเยอะนะครับว่า DR ต่างกับ Expo ยังไง มาดูกันครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ เวลาที่เราเข้าในตัว Remote Control เรามาดูที่ตัว Remote Control นะครับ ใน Remote Control แต่ละยี่ห้อเนี่ยนะครับ เข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมี เมนูคำสั่ง นี่ DR หรือ Dual Rate ทับ Expo ก็คือ Exponential นะครับสองตัวเนี่ยเข้าใจง่ายมากไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เรามาดูค่ากันก่อนนะครับ เวลาที่เข้าไปในแต่ละช่องนะครับ เราเลือกไปที่ rate นะครับ หรือ DR นะครับ rate นี่ก็คือ dual rate EXP คือ exponential rate คืออะไรนี่นะครับ ผมจะยกให้ดูเห็นไหมฮะ เห็นองศาเปิดปิดตรงนู้นไหมครับ นี่ องศาเปิดปิดจะกว้างมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้น้อย เราจะมาลดที่ค่า DR นะครับ เราก็กดนี่ลบนะครับ กดดาวก็คือลดทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบนะ ผมจะกดค้างไว้นะครับ ขวานี่แล้วกัน เสร็จแล้วผมจะกดตรงนี้แช่เป็นลบนะครับ ดูตรงนะฮะ เห็นไหมฮะ บานพับจะลดลงละเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราโยกเนี่ยซ้ายขวาองศาเปิดเนี่ยจะน้อยหรือจะมากเนี่ยก็อยู่ที่การที่เราตั้งค่าเรทตรงนี้ ตอนนี้สมมติว่ามันน้อยไปนะครับ เรากดอัพเพิ่ม ผมจะกดขวาค้างไว้นะฮะ แล้วจะกด อัพนะครับ ดูตรงโน้นไกลๆเห็นไหมฮะ เห็นไหมขึ้นมาละ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเล่นเครื่องบินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน 3D เครื่องบิน ปีกบน ปีกกลาง ปีกล่างเนี่ย เวลาเราตั้งเนี่ย เราองศามากหรือน้อยไปเนี่ย เราก็จะมาปรับที่ ตัวแรกคือ DR rate นะครับ เป็นการปรับองศาเปิดปิดให้กว้างหรือน้อย ต่อไปนะครับก็มาดูตัวล่าง EXP หรือ Expo ตัวนี้ EXP หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าเวลาที่เราดันไปแล้วเนี่ย เราต้องการให้ ตรงโน้นเนี่ยทำงานเร็วแค่ไหน สมมติว่าผมดันไปนิดเดียวนะครับ เราต้องการให้บานพับเปิดเยอะๆเลย เราก็จะต้องมาตั้งตรงนี้นะครับ บวกหรือลบ บางยี่ห้อนะครับ ตั้งบวกแล้วเร็ว บางยี่ห้อตั้งลบแล้วเร็ว วิธีดูจะดูที่กราฟตรงกลางนี้ง่ายๆนะครับ สมมติว่าเราโยกไปเห็นไหมฮะ เราโยกหนีจากตรงกลางเนี่ยแนวตั้งแนวนอน พอเราโยกไปทางขวา มันจะเป็นเส้นตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้สมมติว่า ผมจะโยกขวานิดเดียวแต่ให้ทำงานมากขึ้นนะครับ ผมกดตรงนี้ ดูเส้นกราฟที่เปลี่ยนไปเห็นไหมฮะ เห็นไหม มันจะขึ้นเร็วเนี่ยเวลาเราโยกไปนิดเดียวเดี๋ยวจะทำงานเร็วนะครับ เนี่ยแตะไปนิดเดียวเนี่ยตัวนู้นจะขึ้นละนี่เห็นไหมจะขึ้นเลยแต่เอาใหม่ถ้าเราทำเป็นตรงกันข้ามนะครับ เราถอยหลังลงมา จาก-100นะครับเป็นบวก100ดูที่กราฟลงมาแล้วเห็นไหมฮะ เส้นเนี่ยมันจะเริ่มย้วยลง พอย้วยลงหมายความว่าเวลาที่เราโยกไปนิดเดียวเนี่ย aileron แทบไม่ทำงานเลยเนี่ยตรงนั้น โยกไปนิดเดียวไม่ทำงานนู่นต้องโยกไปเกือบสุดมันถึงจะทำงาน เวลาที่เราเล่นตรงนี้นะครับปกติเราก็อาจจะเรียกว่าเป็นการหน่วงเวลาก็ได้หมายความว่าเราโยกไปเนี่ย aileron ทำงานนิดเดียวนิดเดียวแต่ว่าพอต้องการให้สุดไปมากๆนี้เลย เราสามารถประยุกต์ตรงนี้นะครับใช้ได้ทั้งตัว aileron นี่นะครับ elevator rudder ได้หมดเลยนะครับจะใช้วิธีไหนก็ได้ ก็ให้ไปดูแต่ละยี่ห้อนะครับที่ลองดูเนี่ยของตัว Fly Sky เนี่ยเราต้องค่าเป็นบวกมันถึงจะช้านะครับแต่ถ้าเป็นตัว Futaba ค่าลบจะช้าก็แล้วแต่นะครับ เอาละครับผม reset ตัวนี้แล้วก็กลับขึ้นไปข้างบนใหม่ reset นะครับให้ง่ายมากนะครับตกลง rate คืออะไร dual rate ก็คือ ต้องการให้มันเปิดมากเปิดน้อยนี่มากน้อยแค่ไหนองศาการเปิดปิด นะครับส่วน EXP Expo ก็คือต้องการให้โยกไปแล้วทำงานเร็วแค่ไหนช้าแค่ไหนนะครับเราก็ดูที่ตัวกราฟเป็นหลัก อันนี้ก็เป็นการอธิบายแบบสั้นๆและง่ายๆนะครับสำหรับค่า Dual Rate หรือ DR กับค่า EXP Exponential ก็ลองไปปรับใช้ดูกันนะครับเครื่องบินของเราถ้าเรารู้สึกเราโยก stick เร็วไปโยก stick แล้วมันทำงานเร็วไปเราก็ไปลดค่าเพิ่มค่า exponential นะครับให้ทำงานตามที่เราชอบกับถ้าองศาเปิดปิดตรงนี้มากไป เราก็ไปลดที่ค่า DR ง่ายๆครับอย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนบินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ